ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย Office Mate Plus แฟรนไชส์ร้านอุปกรณ์สำนักงานเพื่อธุรกิจ การันตีกำไร 100,000 ต่อเดือน เหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการต่อยอดจากฐานลูกค้าภาคธุรกิจของคุณ ขายสินค้าได้มากกว่า 60,000 รายการทั้งหน้าร้านและออนไลน์ การันตีคุณภาพด้วยรางวัลแฟรนไชส์ Shining Star 2020 ติดสปีดความสำเร็จไปกับเรา โทร 099-128-5000 หรือ แอดไลน์ @ofm_plus
รวม 5 แฟรนไชส์กัญชามาแรงสุดในยุคนี้ เป็นกระแสที่มาแรงสำหรับกัญชาและกัญชง หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ประกาศปลดล็อกส่วนของพืชกัญชาและกัญชง ให้พ้นจากการเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 โดยประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 63 จากนั้นไม่นานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ออกประกาศอีกครั้งเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 64 เปิดให้ผู้สนใจเข้ามาขออนุญาตปลูกและผลิตสินค้าที่มีส่วนผสมกัญชงเพื่อจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้ โดยผู้สนใจทุกกลุ่มสามารถขอปลูกกัญชงในพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อทำเชิงการค้าได้ ส่วนสินค้าเครื่องดื่มและอาหารเสริมและเครื่องสำอางจะทยอยออกกฎหมายมารองรับภายใน 4 เดือน ซึ่งจะอยู่ในช่วงพฤษภาคมปี 64 และจากที่เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ได้ลองสำรวจข้อมูลตอนนี้ก็พบว่ามีเจ้าของธุรกิจหลายแบรนด์ที่ได้เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากกัญชาและกัญชง รวมถึงหลายแบรนด์เช่นกันที่ออกตัวเตรียมขายแฟรนไชส์กัญชา บางรายก็เริ่มขายแฟรนไชส์แล้วด้วยสำหรับใครที่สนใจเรื่องการลงทุนแฟรนไชส์ลองไปดูกันว่าตอนนี้มีแฟรนไชส์กัญชาและกัญชงแบรนด์ไหนยังไงบ้าง 1. คาเฟ่ชากัญ คาเฟ่ชากัญถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆที่ขายแฟรนไชส์กัญชา โดยเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชา โดยจุดเด่นของคาเฟ่กัญชานั้น คือเครื่องดื่มรสชาติกลมกล่อม รับประทานง่าย ไม่ขม ไม่เหม็นเขียว โดยจะใช้ใบกัญชาจากแหล่งเพาะปลูกที่ถูกต้อง มีการขออนุญาตที่ชัดเจน โดยมีเมนูยอดนิยม เช่น ชากัญ สูตรต้นตำรับ ชากัญผสมถั่งเช่า ชากัญผสมโสม ชากัญผสมเห็ดหลินจือ และชากัญผสมรังนก โดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนอยู่ที่ 69,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือหลักสูตรการสอนฟรี อุปกรณ์ชุดเปิดร้านฟรี 12 รายการ การส่งเสริมการตลาด โดยผู้ลงทุนจะมีกำไรเฉลี่ยต่อแก้วอยู่ที่ 50% หากขายได้วันละ100 แก้วต่อวัน กำไรเฉลี่ยกว่า 3,000 บาท รายได้ต่อเดือนกว่า 90,000 บาท โดยขึ้นอยู่กับทำเลในการขาย กลยุทธ์ในการขายเป็นสำคัญ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มาแรงในตอนนี้ และคนให้ความสนใจมากสนใจลงทุนโทร 099-452-2255 และ 099-453-6336 2. สยามกัญชา เป็นแฟรนไชส์กัญชาของบริษัทสยามกัญญาจำกัดที่ต้องการสร้างอาชีพให้กับคนไทยและเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้มากขึ้นโดยมีร้านอาหารหลายแห่งติดต่อขอลงทุนกับสยามกัญชาในการนำใบกัญชาสดมาประกอบอาหารเช่นร้านบ้านตุนจังหวัดระยองร้านชิลเลสเตชันจังหวัดจันทบุรีเป็นต้นโดยผู้สนใจลงทุนกับสยามกัญชาเริ่มต้นเพียง 200,000 บาทสิ่งที่จะได้รับเช่นป้ายติดหน้าร้านเพื่อแสดงว่าเป็นสาขาของสยามกัญชาเอกสารในการซื้อใบกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายสูตรการนำใบชามาประกอบอาหารใบกัญชาสดครึ่งกิโลประมาณ300ใบสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อื่นๆของบริษัทผู้สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทางเจ้าของแฟรนไชส์ 3. กัญญานัส เป็นแฟรนไชส์กัญชาในแบรนด์ชากันที่มาแรงและได้รับความสนใจอย่างมากซึ่งจะมีการแถลงข่าวและเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบในงาน World Cannabis Day WCD 420 Thailand ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 19 ถึง 20 เมษายน โดยทางแฟรนไชส์ได้เตรียมความพร้อมในการนำสินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชามาจำหน่ายในงานครั้งนี้ด้วยผู้สนใจสามารถจองสาขาภายในงานที่จะเกิดขึ้นได้ในเบื้องต้นทางบริษัทให้สิทธิ์ในการลงทุน 1 จังหวัดต่อ 1 สาขา 4. เฮมเฮาส์ เป็นแฟรนไชส์กัญชาของบริษัท Golden Triangle Health จำกัด หรือ GTH จดทะเบียนบริษัทร่วมทุนกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อดำเนินธุรกิจปลูกและสกัดน้ำมันกัญชง เพื่อจำหน่ายให้กับอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์สปา ยาหม่องน้ำ และเครื่องสำอางพร้อมกับยื่นขอใบอนุญาตเพาะปลูกกัญชง โดยสินค้าทั้งหมดจะมีช่องทางจำหน่ายผ่านร้านเฮมเฮาส์ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายสินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชงทั้งหมด พร้อมกันนี้ล่าสุดบริษัทยังได้เปิดโมเดลธุรกิจแฟรนไชส์ร้านเฮมเฮาส์ซึ่งเบื้องต้นสาขาแรกจะเปิดที่ห้างเอ็มควอเทียในเดือนเมษายนนี้ และมีผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์แล้วกว่า 20 ราย และคาดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีในปีแรก คาดว่าจะมีผู้ซื้อแฟรนไชส์100ไปจนถึง 200 สาขาและตั้งเป้าหมายยอดขายที่ 500 ล้านบาท 5. รักกัน แฟรนไชส์กัญชาแบรนด์รักกัน ธุรกิจที่จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีส่วนผสมของใบกัญชา ตั้งเป้าที่จะจำหน่ายใบกัญชาเพื่อนำไปประกอบอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเตรียมพร้อมในการเปิดรับสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศ โดยวางหลักเกณฑ์กำหนดพื้นที่ในการขายเพื่อไม่ให้ทับซ้อนกันมีสินค้าหลักคือขนมและเครื่องดื่ม โดยเป้าหมายในปี 64 ตั้งเป้าขยายสาขา 100 แห่ง โดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 300,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือเชนลิขสิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้า อุปกรณ์สำหรับการเปิดร้าน สินค้าพร้อมจำหน่าย สูตรอาหารเครื่องดื่มสำหรับเปิดร้าน การส่งเสริมการตลาดและการพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง โดยผู้ลงทุนจะมีกำไรจากการจำหน่ายประมาณ 50% จากยอดขาย ผู้สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมการลงทุนได้กับทางแฟรนไชส์โดยตรง สินค้าเกี่ยวกับกัญชาที่น่าสนใจนั้นมีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่แฟรนไชส์กัญชาที่ตอนนี้คนกำลังตื่นตัว ในแวดวงคนทำธุรกิจเองหลายแบรนด์ก็ซุ่มเงียบคิดค้นสูตรสินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชา ทั้งที่เตรียมเปิดตัว และบางรายก็เริ่มเปิดตัวกันไปบ้างแล้ว จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมาลองดูกันเลย 1. โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้เปิดตัวร้านอาหารกัญชาแห่งแรกในไทย มี 4 เมนูเด็ดเช่น รื่นเริงบันเทิงยำ โดยจะใส่กัญชา 5 ใบต่อจาน กระเพราสุขใจที่ใส่กัญชาครึ่งใบต่อจาน ขนมปังคิกคัก ใส่กัญชา 2 ใบต่อจาน และเล้งแซบสดเพลิน ที่ใส่กัญชา 5 ใบต่อจานเป็นต้น 2. ร้านขนมสยามที่เปิดตัวเมนูขนมครกใบเตยที่มีส่วนผสมของกัญชา 3. ร้าน Hop Beer House โคราช ที่เปิดตัวเมนูผสมกัญชา โดยใช้ชื่อว่า Cannabis Kitchen เป็นแห่งแรกในโคราช และอีสาน โดยมีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง ขนมและเครื่องดื่มเย็นๆ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า สปาเกตตี้ต้มยำ หรือจะเป็นอาหารจานเดียวก็มีด้วยเช่นกัน 4. เซเป้ เปิดตัวเครื่องดื่มซีรีส์ใหม่ 4 เมนูได้แก่ มาเพรียวกัน ซึ่งเป็นสูตรกาแฟพิเศษจากน้ำดีท็อกผสมกับน้ำต้มกัญชา ในราคาที่ 69 บาท ท็อกซ์กัน เป็นเพียวคลอโรฟิลโซดาผสมใบกัญชา ใช้สูตรหัวเชื้อดีท็อกเข้มข้น ฉีดผสมซาบซ่าด้วยใบกัญชาคุณภาพเต็มใบ ในราคา 89 บาท ออโคโค่แคนนาบิส น้ำมะพร้าวผสมกัญชาจำนวน 2 เมนูก็คือ Snowflake Cannabis มะพร้าวน้ำหอมเกล็ดหิมะสูตร original ผสมใบกัญชา ราคาอยู่ที่ 149 บาท และโมจิโตะโคโค่เฮเว่นในราคา 149 บาท 5. คลาสคาเฟ่ร้านคาเฟ่ชื่อดังสร้างแบรนด์ใหม่เขาใหญ่เคลม โดยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชา มีเมนูเครื่องดื่มผสมกัญชาทั้งสิ้น 3 เมนู ทั้งอเมริกาโน่ Cannabis Green Tea Cannabis และเพียวที โดยจะเสิร์ฟเมนูเหล่านี้ให้กับเฉพาะลูกค้าที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป 6. อิชิตันกรีนแลบ อิชิตันไม่พลาดกระแสกัญชง ในปีนี้เตรียมเปิดเกมตลาดเครื่องดื่มกัญชง เตรียมวางจำหน่ายสินค้าใหม่ก็คืออิชิตันกรีนแลบเป็นเครื่องดื่มทอพีน สารสกัดธรรมชาติที่มีกลิ่นชนิดเดียวกันกับ CBD ในกัญชง โดยทอพีนทำหน้าที่ช่วย relax และบรรเทาอาการนอนไม่หลับ โดยจะวางจำหน่ายในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ 7. เครื่องดื่มกัญชาหยอดเหรียญแก้วละ 20 บาท โดยร้านอาหารครัวสตอ เปิดตัวเครื่องชงกาแฟผสมกัญชาอัตโนมัติ โดยตู้ดังกล่าวที่ว่านี้มีชื่อว่ามาริฮวนน่าคาเฟ่พร้อมติดป้ายราคาแก้วละ 20 บาท โดยมีให้เลือกทั้งหมด 3 เมนู ก็คือ มาริฮวนน่ากาแฟ และมาริฮวนน่าโกโก้ มาริฮวนน่าชานมไต้หวัน ซึ่งปัจจุบันมูลค่าตลาดกัญชาทั่วโลกมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในปี 2567 จะมีมูลค่ารวมทั่วโลกกว่า 13,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แบ่งเป็นตลาดกัญชาเพื่อการแพทย์ มีสัดส่วน 60% ของมูลค่าตลาดกัญชาทั้งหมด และอีก 40% นั้นเป็นตลาดกัญชาเพื่อการสันทนาการค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ